ถ้าแข็งเกินเอียงเกินมันจะไม่สวย
เอ้ย พี่มินต้องถอยหลังไปอีก
รุ่นจอกแน่นอน
ล้นแน่ ต้นที่เราใส่ปุ๋ยไว้หนุนโอ้ย ต้นนู้นแหละ พี่มินต้องมาเปลี่ยนแน่นอนเลย
แต่ค่อย ผมนะ
ไม่ต้องกินแล้ว
กินอะไร มาคิดกันนี่
นะครับตามไปดูครับ
ลองมั่ง ลองดู
สองคนช่วยกรีดกันนะครับ ชาวสวนยาง แบบมืออาชีพกันเลยนะครับ
อย่างนี้ยังออกแน่นอน
นี่ครับวิธีกรีดยางให้ออกให้ ได้น้ำยาง คุณภาพนะครับ พ่อหนุ่มสุดหล่อ
เปลือกแข็ง ยาง1024โอ้ น้ำยางกระเด็นเข้าตา
แข็ง
เอาแล้วพี่มินไม่ใส่แว่นเหรอ
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ มันแต่คิดถึงแม่ไม้อยู่ <laughs> พี่เขานอนหรือยัง หลับแล้วนะไม่ได้ยินหรอก ทำไงได้แม่ไม้มันแอบรักเราเนาะ <laughs> เอ้ย เมียก็ไม่โกรธเนาะ ดีกว่าเขาแอบเกลียดเราเนาะ
อืม
คนมันมีเปอร์เซ็นต์ทำไงได้ เนาะ ดึงแบบ สบายสบายเลยนะครับ มีดของตัวเอง รู้เชิงแล้วใช่ไหม จะดึงยังไง จะทำยังไงโอ้ ง่ายๆ ต้นนู้นน่ะพี่มินไม่ไปกรีดแล้ว นู่นที่เราใส่ปุ๋ยไว้เมื่อวาน
วันนี้นะครับ
อ๋อ เห็นแล้ว
ก็
กรีดแล้ว
จะพา
ครับ
มา
น้ำยางไหลดีไหม
ครับ
นี่หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับเมื่อวาน
ทัวร์กันครับวันนี้ผมจะพามา
นะครับ วันนี้คืนนี้ JCB ซิ่งมาติดตาม พี่มินนะครับ พี่มินหนุ่มหล่อจาก ชาวมอญนะครับ วิธีกรีดยาง
เรา นะครับวันนี้ก็
ของพี่เขานะครับ
พามาดู
มาถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ
คุณมอนนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ชาว YouTube ที่ต้องการกรีดยาง ชอบกรีดยางนะครับ
ที่ไป
ยางสวยๆดูนะครับ
งานนะครับ
นี่พี่เขาตัด
ภาคใต้นะครับ
ฝีมือเยอะแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมนะครับ จริงนะครับ ตรงนี้นะครับจะไม่ถึงน้ำยางนะครับ จะไม่ถึงน้ำยางครับ
โอ้แล้วพี่เขานอนกับใคร
ที่จะไม่ถึง
คนเดียว
นะครับ
พูดคนเดียวเลยนะ <laughs> แล้วมือ
ชัดเลยนะครับว่า เป็นการ ยัด มีดเข้าไปนะครับ มีดและกินยึดเข้าไปนะครับ ยึดเข้าไป
นี่ครับ
การคืนจะ ไม่ยากนิดนึงนะครับ
มีการเว้นวรรคด้วยนะครับถ้ามันเจอตุ่ม เจอตาไม้นะครับ
มันจะเปลืองนะครับการกรีด ยางที่ เอียงมีดนะครับ มันจะเปลืองหน้ายางนะครับเปลืองนะครับ
ความหนาอะไรก็ได้แล้วนะครับเพราะว่าไม่ต้องเอาอะไรมันมากเอาน้ำยางนะครับ
นะครับ
อืม
นี้ ตอน
เท่าแก่ไม่ว่าหรอกครับ เวลาไม่ตัดแหละเท่าแก่ว่า
อืม
ดึงมา
ทำไงได้เรามันลูกน้องเขาเนาะ
ติด
อืม
ที่จริงน่าจะเรียกเรานี่แหละเท่าแก่เขาเนาะ
น้ำยางที่ออกก็
<laughs> ถ้าเราไม่ทำเขาไม่ได้ก็เหมือน ลูกน้องใช่ไหมพี่มินเท่าแก่ไม่จ่ายตังค์นี่ลูกน้องไม่ได้หรอก
จ้ะ จ้ะ
เพราะฉะนั้นเรานี่แหละต้องเป็นเท่าแก่
พาไปดู
เขาน่ะเป็นลูกน้อง
ได้ครับก็แต่เขา ไปนี้นะครับ
เสียดายไม่ของผมไม่มีพี่มิน
จ้ะ
ยาง ถ้ามีผมให้ไปเก็บของผมมันจะเรียกเท่าแก่เลย
อืม จะได้ก่อนไว้นะ
ใส่
คนแล้วต้องปลูกใหม่
ยา
อืม
ใส่สารเร่งน้ำยางนะครับ ก็เลย น้ำยางจะไหลช้านิดนึงนะครับแต่ก็นะครับก็ช่วยได้ ครับเดี๋ยวผมพามาดู พี่แกกรีดนะครับ เนี่ยครับจะเห็น นี่ครับ ดึงมาตรงๆนะครับ ก็ เปลือกจะบางขึ้นนะครับ ครับท่านผู้ชม น้ำยางจะ ไหลดีขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้พี่มินน้ำยางไม่ค่อยไหลนะตอนที่กรีดข้างบนกรีดเอียงนี่ ตอนนี้น้ำยางไหลขึ้นมา
ไปดูตามไปดูพี่มินต่อ
น้ำยางเปิดนะครับ
พี่มินวางมีดทับกับต้นยางมาเลย ให้มันติดต้นยางเลย
ยังไง
ติดต้นยาง เยอะเกิน
นั่นแหละ
มันจะไม่ค่อยออก ประมาณนี้ก็พอ
มันจะได้ไม่เป็นเส้นนะ
นี่แหละประมาณนี้ นี่โอเคแล้ว เมื่อก่อนนะครับ แกกรีด จะเป็นเส้นนะครับ แล้ว
พี่มินลั่นทุ่งนะครับ
ไม่ถึงนะครับไม่ถึงท่อน้ำยาง
แกจะเก็บเงินไปขอสาวพม่านะครับตอนนี้แกได้สาวมอญมาแล้ว
ที่แกจะไปทางไหน ทีนี้ เรามานะครับ ถ่ายกันสองช่องนะครับ ช่อง ชายหลังเขานะครับกับช่อง JCB ซิ่งนะครับ
มีจิ้งจกมาร่วมงานด้วยครับ
นี่นะครับผลเสียนะครับผลเสีย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน
ของการ
มานี่
ใช้สารเร่งน้ำยางนะครับนี่ ครับน้ำยางจะไม่ค่อยไหลนะครับ ท่อน้ำยางนะครับท่อน้ำยางตัน
ผม น่าจะปิดเฟซไหมครับ
นะครับ ท่อน้ำยางตันนะ
โดนโดนโคน
ตามพี่เข้าไปดูอีก
ฝนตกไปนะครับท่อน้ำยางตันนะครับ เพราะว่าการใช้สารเร่งน้ำยางนะครับมันจะมีผลเสียอย่างนี้ครับ เพราะว่า ฝนตกใส่นะครับ แล้วน้ำเข้าไปใน ท่อน้ำยางนะครับ น้ำยาง
ต้นนี้จะไหลช้านะแต่ว่ามันออกอยู่เนาะ
ไหล
มันออกเรื่อยๆ
คล่องนะครับ
เลยสองตอนเนี่ยบา
ท่อน้ำยาง
นั่งจอกกัน
นะครับ แล้วก็ เดินดูพี่เขากรีดไปนะครับแล้วก็จะ อธิบายให้ท่านผู้ชมได้
เก็บเสร็จสักตอนเป็นพลาง
พี่เขากรีด วนอยู่แต่แถวบ้านนี่แหละครับ <laughs> ไม่ได้ไปตรงไหนเลยครับ
ได้รับฟังนะครับ ได้รับฟังได้รับชมกันนะครับ พี่แก ขอตัวกินน้ำก่อนนะครับ
เปิดแสงให้
แกลงตอน 2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มนะครับ
2 ทุ่มแกก็ตัดแล้วนะครับ
ตอนนี้2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ เป็นยังไงพี่ฝนจะตกใส่ไหมคืนนี้
เออ
แต่
ที่ตก
ถ้ามันตกก็เก็บเลยนะ เออทำไงได้
ก็นะครับ ถึงช่วงฤดูฝนตอนนี้ก็พายุเข้านะครับ ที่ ภาคอีสานนะครับ สุรินทร์นะครับ ก็น้ำก็ มีการท่วมขังนะครับ ตอนนี้ที่อำเภอสะเดานะครับ ก็ยังนะครับ
วันนี้ต้นที่ตัดเมื่อกี้ที่เริ่มถ่ายเมื่อกี้นะครับ
อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับตำบลสำนักแต้วนะครับตอนนี้
นี่ ผ่านไป9 นาทีนะครับ
ตำบลสำนักแต้วนะครับ ตอนนี้ ก็ ไปดูต้นแรกนะครับ ที่แกกรีด ครับ
จะได้ครึ่ง
น้ำยางก็
ต้องในท้าย
ถ้วยแล้ว
หยุดดีอยู่นะครับ
ลกตอนแสดง
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ แกจะไปปลูกทุเรียนนะ ช่วย ปลูกทุเรียน
นี่นี่
ก็คืนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะตกนะครับ เพราะว่า ดู ท้องฟ้านะครับ ดูท้องฟ้ามืดนะครับ
นะครับพี่น้องครับ
ท้องฟ้ามืดมาก
ดูหน้าไว้นะครับนี่ทาง YouTube นี่คน
นะครับผม
ไม่
มอน
ได้ทาแป้งเลยวันนี้
ก็วันนี้
ไม่ได้ทาแป้งเลยพี่ก็บอกน้ำหอมก็ไม่ได้ฉีดโอ้ย <laughs> ไม่รออยู่ที่หัวแถวนั่นแหละ
คลิปนี้ก็
<laughs> ขอลาไว
มีทั้งมีสาระแล้วก็มี
้ เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ
ตลกนะครับ
สวัสดีครับ